ครับสวัสดีครับอิทธิพรมิตรหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็เย็นนี้จะนำดาบหลวงพ่อเดิมนะครับกับตะขอช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นจากดาบก่อนแล้วกัน ด้วยความที่ดาบเขามีขนาดยาวมากๆเพราะฉะนั้นแล้วการรีวิวเนี่ยก็อาจจะ ลำบากสักหน่อยอาจจะเห็นรายละเอียดต่างๆได้ไม่ 100% ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอ้ำจะวัดความยาวดาบให้ดูนะครับ ดาบเล่มนี้ครับทุกคนความยาวเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ30นิ้ว วัดจากด้ามรวมฝักนะครับ อยู่ที่ประมาณ30นิ้ว ประมาณนี้นะครับ30นิ้ว เฉพาะใบ ของเขาเนี่ย จะอยู่ที่17นิ้วครึ่งนะครับ เกือบ18นิ้วเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมที่ นานๆจะพบเจอสักครั้งหนึ่งจะพบเจอสักเล่มหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เคยมี อยู่เล่มหนึ่งใบเขาจะเป็นเหล็กสีออกขาวๆกว่านี้แต่ว่า เล่มนั้นเนี่ยปล่อยไปนานแล้วเนาะแล้วก็เลยได้ เล่มนี้มาใหม่ แต่ก็ได้มาประมาณสัก ร่วม1เดือนกว่าแล้วจะ2เดือนแล้วนะครับ เผื่อใคร ยังไม่เคยเห็นหรือใครยังคิดว่า อาจจะปล่อยไปแล้วหรือเปล่าก็ยังนะครับยังอยู่ที่นี่ อยู่กับผมอยู่นะครับเล่มนี้ สวยงามมากเลยครับดาบเล่มนี้ความยาวเกือบ30นิ้วใบ17นิ้วครึ่งนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆเลย เหล็กเขาออกสีดำๆเพราะว่ามีส่วนผสมของพวก แร่เหล็กน้ำพีนะครับแล้วก็เป็นเหล็กที่ มีแร่โลหะอาถรรพ์เนี่ยปะปนอยู่ใน เนื้อของเขาเนี่ยเนื้อใบนี่เยอะมากเลยทำให้ เหล็กที่ ออกมานะครับจะมีสีออกดำๆเงาๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเก่าแล้วก็แห้งมากๆความวิจิตรงดงามของฝีมือช่างสมัยก่อนเมื่อ100ปีนะครับเล่มนี้คืออายุเป็น100ปีนะครับ ใช้มือหมดเลยแต่ดูฝีมือ ของช่างที่ตีออกมานะครับเนียบมากสวยงามคม คมทุกรายละเอียดเลยครับ ดูความเก่าที่อยู่ในร่องของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระหนกดอกไม้หรือร่องเลือดและลายกระดูกงูนะครับ จะเห็นได้ถึงความเก่าเห็นได้ถึงความขลังแล้วก็ สิ่งที่ผ่านกาลเวลามาหลากหลาย ในระยะเวลาแบบยาวนานเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้ครับทุกคน ต้องเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยมากนะครับ ดาบทรงดีมากๆ ตีออกมาได้สวยมากเลยช่างสมัยก่อนเก่งจริงๆนะครับ เสมาใบโพหรือบางคนอาจจะเรียกว่ากนกเถาวัลย์นะครับ เป็นลายที่อยู่บริเวณโคนของดาบเล่มนี้ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยนะครับ ลวดลายต่างๆมีเหมือนกันหมดเลย ทำออกมาเสร็จแล้วก็ให้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกฝีมือช่างแบบนี้จะอยู่แถวแถวนครสวรรค์นะครับ แถวหนองโพแถวพยุหคีรีเป็นต้นนะครับ เพราะว่าฝีมือช่างเนี่ย สวยงามมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่างแถวนั้นนะครับ แต่การระบุตัวช่างเนี่ย ถ้าจะเอาเป็นชื่อเลยนี่ยาก เพราะว่าสมัยก่อนยังไม่มีการจดบันทึกอะไรกันนะครับ จะเริ่มมามีการบันทึกก็คือจะเป็น ช่างฉิม ช่างสอน ช่างไข่ ช่างแม้นเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นช่างชาวบ้านแบบนี้ อันนี้คือเพิ่ง อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะครับ แต่ก็สันนิษฐานว่าคงจะเป็น พวก พ่อหรือปู่ของพวกช่างฉิมช่างสอนนั่นแหละนะครับ ฝีมือคงจะถ่ายทอดกันมาทางสายเลือดด้วยนะครับ เพราะว่ายุคต้นๆเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้สวยมากเลย พอเป็นช่างยุคกลางยุคปลายอย่างพวก ช่างฉิมช่างสอนช่างแมนช่างไข่เนี่ยก็ฝีมือก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ ดูข้างเขานะครับ สวยงามมากๆ แน่นแห้งแกร่งสนิท วิจิตรงดงามนะครับ มี เล่มเดียวเองกันเป็นเหล็กดำ เก่าแก่มากๆเลยครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ลวดลายตรงด้ามจับเขาก็เป็นลวดลายแบบพญานาคนะ สลักเป็นลายพญานาค ไม้เก่ามากๆเลย แล้วก็จะมี เป็น พระฤาษีนะครับ แล้วก็ มีเป็นนางกวักมหาโชคลาภให้ด้วย ในเอกลักษณ์แบบนี้ครับ จะ จำแนกได้ง่ายเลยว่าเป็นช่างหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นช่างแถวพยุหคีรี ช่างแถวแถววัดหนองโพนะครับ ท่านจะมีความสามารถในการแกะออกมาลักษณะแบบนี้ครับ เหมือนกันหมดเลย อาจจะเป็นคนเดียวกันกับที่เราเห็นในหลายๆในมีดหลายๆเล่มหรือศิลปะหลายๆอย่างของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็จะมี ร่องรอยมีแหว่งนิดนึงก็เป็นเรื่องปกติ ของเก่า พยายามจะให้ดูชัดๆนะครับ ไม่แน่ใจว่ารายละเอียดเนี่ยจะ ได้ดูกัน ชัดเจนหรือเปล่า เพราะว่าที่ผมถ่ายอยู่ก็จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ แต่ก็อยากจะให้ดูชัดๆเลยว่าดาบเล่มนี้สวยมาก เหลือเล่มเดียวเองทุกคน เหลือเล่มเดียวเท่านั้นนะครับ ใครชื่นชอบสนใจอยากเป็นเจ้าของดาบสวยๆแบบนี้ ติดต่อสอบถามมาได้เลย รูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ไลน์เดี๋ยวส่งให้ แต่จริงๆอ่ะ ในวิดีโอนี้ก็ถือว่าชัดเจนที่สุดแล้วนะครับดูฝักเขา ฝักเขาก็ มีร่องรอยของการผุการก่อนของไม้นะครับเป็นเรื่องปกติของเมื่อ100 ปีที่แล้วเพราะว่าเป็นดาบที่ เจ้าของเก่าเขาก็คงจะผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ อันนี้เนี่ยหวายไปรัดมาใหม่นะแต่ก็รัดไว้หลายปีแล้วครับไม่ใช่หวายคู่ตัวนะครับ แต่ฝักเนี่ยคู่ตัว ฝักเก่ามาก ต้องไปรัดใหม่เดี๋ยวถ้า ไม่ไปรัดใหม่แล้วฝักชำรุดเสียหายก็คือต้องทำฝักใหม่นะครับ นี่ พยายามให้ดูชัดๆนะครับดูความเก่าของไม้ ก็มีรอยลั่นรอยร้าวเป็นเรื่องปกติของไม้เก่า สวยงามคุ้มค่าคุ้มราคา มีไว้ในครอบครองสักเล่มหนึ่งก็สุดยอดแล้วนะครับ ตัวผมเองก็มีแค่เหลือแค่เล่มนี้เล่มเดียวแหละครับที่เป็น ดาบหลวงพ่อเดิมนะครับได้มาจาก ตระกูลเก่าแก่แถววัดหนองโพเนี่ยแหละครับ เป็นตระกูลสายลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมโดยตรงเลยนะครับ ได้แบ่งมา1เล่มเนาะแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีอีกไหมยังไงก็เหลือเล่มเดียวมีเล่มเดียวนะครับตอนนี้ ชอบสนใจก็ติดต่อสอบถามมา อีกสักนิดนึงนะครับ ตะขอช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหรือบางคนจะเรียก ตะขอคล้องช้างตะขอสับช้าง ตะขอบังคับช้างอะไรก็ช่างนะครับได้หมดเลย เอาเป็นว่าเป็นรูปแบบของตะขอช้างนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เล่มนี้ความยาวเขาก็จะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมวัดให้ดู ประมาณ20นิ้วนะครับ วัดจากหัวถึงปลายจะอยู่ที่20นิ้วพอดีเลยครับ เป็นตะขอที่สวยแล้วก็มีน้ำหนักที่ดีคือเขาไม่ใช่ไม้นะครับทุกคนแล้วก็ไม่ใช่งาด้วยแต่ว่า ทำมาจากกระดูกของสัตว์นะครับ กระดูกแบบนี้เนี่ยคือเป็นกระดูกช้างนะครับหรือบางคนเรียกว่ากระดูกเจริญนั่นเองที่เอามาทำเป็น ด้ามจับเขาเนี่ย น้ำหนักดีมากเลยครับไม่ได้เบาไม่ได้เหมือนไม้นะครับแล้วก็ สลักลวดลายมาเป็น12นักษัตริย์นะครับ เต็มไปหมดเลยชวดฉลูขาน เถาะมะโลงมะสิงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลนะครับ เต็มเลย แล้วก็ นี่เป็นทองฝาบาทนะครับที่เขารัดไว้ให้ก็จะมี มา4เส้นนะ ก็เป็นศิลปะที่สวยงามแล้วก็ นานๆจะพบเจอสักทีนะครับไม่ค่อยเจอบ่อย คำว่าตะขอช้างนะครับ แค่เป็นตะขอช้างธรรมดาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ มีราคาแล้วก็หายากแล้ว เพราะว่าการที่จะมีตะขอช้างได้เนี่ย ไม่ใช่ทุกคนจะมีนะครับ ต้องเป็นคนที่เลี้ยงช้างเท่านั้น แล้วก็เนี่ยอย่างเล่มนี้เป็นตะขอช้างที่ ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็จะยิ่งเพิ่มความเข้มขลังไปกันใหญ่เลย ในความเชื่อของการเขาเรียกว่า เรื่องของหลักความเชื่อนะครับ เขาก็จะเชื่อ กันว่าขนาดช้างเป็นสัตว์ใหญ่ เป็นถึง สัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือเป็นพญาสัตว์บกทั้งหลายนะครับ เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุด ยังต้องสยบให้กับตะขอเล่มเดียวนะครับ เขาก็เลยจะถือว่าตะขอพวกนี้จะมีอาถรรพ์อยู่ในตัวนะครับ จะเหมือนกันแบบว่ามีอำนาจบารมีข่มได้แม้กระทั่งสัตว์ใหญ่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของหลักความเชื่อเนาะแต่ว่าจริงๆก็คือมันก็คือเรื่องจริงนั่นแหละนะครับ เพราะว่าช้างเขาเนี่ยจะไม่ถูกกับตะขอหรือของแหลมมานะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ เชื่อกันมาตั้งแต่โบราณแล้วก็ยังคงเห็นในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีลวดลายนะครับการสลักยันต์เนี่ยเต็มเลย เก่าแก่สวยงามนะครับ ความยาวก็ ประมาณ6นิ้ว ถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องวัด ประมาณ มาตรงนี้5นิ้วกว่าเกือบ6นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ พอๆกันนะครับเกือบ6นิ้วเหมือนกัน เป็นความยาวของเขาเป็นความยาวของตัวตะขอนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ อำนาจวาสนาบารมีนะครับเป็นน้ำเมตตามหานิยมนั่นเองเนาะ แล้วก็พุทธคุณเขาก็ดีเหมือนมีดหมอทุกอย่างเลยครับ เพียงแต่ว่าขนาดเขาด้วยความที่ใหญ่แล้วก็คงไม่มีใครพกพากันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าแนะนำก็คือ ให้เก็บไว้ติดบ้านแล้วกันนะครับ เก็บไว้ในห้องพระก็ได้จะเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับ เจ้าของแล้วก็ผู้อยู่อาศัยนะครับ ยันประมาณนี้ ไม่ค่อยได้นำมาถ่ายลงเพราะว่าเขามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ การรีวิวเนี่ยมันยากก็เลย ส่วนใหญ่ก็เลยจะลงเป็นมีดนะครับ ประมาณนี้ ใครชื่นชอบนะครับสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับวัตถุมงคลแบบนี้นานๆจะได้มาสักทีนึงนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกคน เก่าแก่สวยงามทั้งคู่เลยทั้งตะขอช้างทั้งดาบเลย นานๆจะเอามาลงนะครับลงคู่กันไปเลยด้วย ยังไงก็คลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะ ใช้คนละเบอร์เพราะฉะนั้นก็ดูด้วยนะครับเผื่อทักไปผิดอะไรยังไงก็ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ จริงๆอยากจะใช้เบอร์เดียวกันแต่ว่าลูกค้าเก่าเขาจะงงเนาะเพราะฉะนั้นอ้ำก็จะ จำแนกไปเลยว่าเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ แต่จริงๆเบอร์ไลน์เนี่ยสามารถเป็นเบอร์โทรเป็นเบอร์สำรองได้นะครับ แต่ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับบ้างเพราะฉะนั้นก็ ถ้าโทรมาแนะนำว่าเอาเป็นเบอร์หลัก098ดีกว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ